เท่านี้ก็เรียบร้อย ไล่เวทป้องกันไว้รอบบ้านแล้ว ถ้ามีเผ่ามารเข้ามาก็จะรู้ได้ทันที
ดีแล้วล่ะค่ะ ถ้ายายแมวน่ารำคาญนั่นยังคิดจะมาอีก คราวนี้ฉันจะเป็นคนไล่ออกไปเองล่ะค่ะ มาหาแล้วจ้ะเมียว แค่นี้ก็โมโหจะตายแล้ว
ใจเย็นๆริส
ทั้งที่ตัวเองถูกทำร้ายแท้ๆคุณสามีเนี่ยใจดีจังเลยนะคะ
ผมก็ไม่ได้ใจดีอะไรนักหรอกนะ ผมก็แค่
เฟนริสเธอรู้อยู่แล้วเหรอเมียวเรื่องที่คนคนนี้คือตัวการที่กวาดล้างกองทัพแล้วก็พี่เป็นกาเรียวของเธอนะ เป็นอะไรไปเหรอคะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
งั้นเหรอคะ
เอ้ย
เอาล่ะกลับกันเถอะค่ะ
เออ แขกผู้ไม่ได้รับเชิญ
ดูหน้าต่าง status อีกแล้วเหรอคะ
ว้าวตกใจหมดเลย แม่ ก็ฉันได้ฉายาผู้พิชิตมังกรมานี่นายังไม่อยากจะเชื่อเลย
นี่คือจอบในตำนานที่บั่นคอมังกรจนขาด
พอได้แล้วนะดูไม่เท่ยังไงก็ไม่รู้
บาเลโรซาจะไปไหนเหรอ
จะไปล่าสัตว์อสูรของวันนี้นะ
ออกไปฝึกซ้อมทุกวันเลยบาเลโรซานี่มุมานะดีจัง
ก็นะที่ฉันได้ฉายามาก็เป็นเพราะคุณชายทั้งนั้นฉันก็อยากเป็นให้ได้อย่างบาริรอซ่าที่สามารถโค่นสัตว์อสูรทั้งสี่ได้ด้วยตัวคนเดียว
ฉันเองก็จะพยายาม
ฉันเองก็ อยากได้ฉายานะ ฉายาผู้พิชิตมังกรเพราะว่าผู้ที่มีฉายานี้สามารถรับตำแหน่งขุนนางได้ด้วยเป็นความใฝ่ฝันของเหล่านักผจญภัยที่อยากยกระดับตัวเองเลยนะเราช้าไปแค่ก้าวเดียวเองถ้าได้ฉายานั้นมาแล้วก็ เราจะได้กลับไปเป็นขุนนางอีกครั้ง การพาครอบครัวไปอยู่เมืองหลวงเหมือนสมัยที่ท่านพ่อเป็นอัศวินก็ไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไปแล้ว
ประธานโทษ พอดีว่าเรามาเยี่ยมคนรู้จักเก่าแก่ที่อาศัยอยู่แถวๆนี้เนี่ย พอจะรู้จักหรือเปล่า
ใครกันนะมาป่าที่มีสัตว์อสูรแต่พบเครื่องป้องกันแค่นั้นค่ะรู้จักดีเลยล่ะค่ะคนรู้จักเก่าแก่ที่ว่าคือท่านฟริโอเหรอคะ หรือว่าหมายถึงผู้เป็นภรรยาเหรอคะ
หมายถึงฝั่งภรรยาเนี่ย
อย่างนั้นเหรอคะ แสดงว่าเป็นคนจากทัพจอมมารสินะ มีธุระอะไรกับคนที่ตัดขาดกับทัพจอมมารไปแล้วล่ะ บาลิรอซ่าผู้นี้จะลงดาบหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคำตอบแล้ว
จริงอยู่ที่เราเป็นคนจากทัพจอมมาร แต่วันนี้แค่มาดูลาดเลาเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาแฝง เดี๋ยวก็กลับแล้ว
ถ้างั้น ก็หยุดอยู่แค่นี้เถอะค่ะ
ฝากข้อความไปบอกเฟนริสที ว่าครั้งหน้าสนใจมานั่งดื่มชาพร้อมพูดคุยเรื่องราวในวันวานไหม
เข้าใจแล้ว ข้ามีนามว่าบาลิรอซ่าแล้วท่านล่ะ
โกซา
โกซาว ชื่อประหลาดจัง
นี่มารีลอซ่า เป็นอะไรไหม ไม่บาดเจ็บนะ
เมื่อครู่มีคนจากทัพจอมมารมาที่นี่นะชื่อว่าโกซาว
โกซาวเหรอ เฮ้ย ให้ตายเถอะเจ้าหมอนั่น ถ้าจะใช้ชื่อปลอมก็หาชื่อที่มันดูดีกว่านี้หน่อยสิ
ชื่อปลอมเหรอ
เขตป้องกันมีปฏิกิริยาก็เลยมาดูนะ ตกใจหมดเลย ก็มารีลอซ่านะ ฮะ ฮะ คุยกับคนที่บนหน้าต่าง status เขียนว่าจอมมารด้วย
เอ๊ะ ต้องโกหกกันแน่เลย
โกหกไปเพื่ออะไรเล่า เมื่อกี้คงจะเป็นจอมมารจริงๆนั่นแหละ ชื่อจริงก็คือโกนะ
ฉัน หัน ดาบใส่จอมมาร แย่แล้ว ตาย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 แน่
วันต่อมา
มาจริงเหรอคะเนี่ย
ไม่ได้เจอกันนานนะเฟนริส
ผมชื่อฟลิโอครับ ขอเรียกว่าคุณโกซาวได้ไหมครับ ถ้าไม่รังเกียจเชิญด้านในเลยครับ
ทั้งที่เผชิญหน้ากับเราแต่กลับใจเย็นขนาดนี้เชียว
ท่านริสจากนี้จะไปตากผ้า
เมื่อวันก่อน ดูแลลูกน้องของข้าอย่างดีเลยสินะ
ไงฉันต้องมาด้วยแถมนั่งข้างกันอีกแล้วเนี่ย
และไม่ทราบว่ามีธุระอะไรเหรอคะ มาแก้แค้นอะไรหรือเปล่าคะ
รีส
ขาอ่อนจนไม่มีแรงยืนเลย
เราไม่ชอบพูดจาอ้อมค้อมฟลีโอเอ๋ยสนใจเข้าร่วมทัพจอมมารไหม
เอ๊ะ ผมน่ะเหรอ ผมขอปฏิเสธครับ
แม้เราจะมาเชิญด้วยตัวเองก็ไม่สนใจอย่างนั้นแหละแต่พระราชาแห่งไครโรสก็คงยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้พลังนั้นมาครองเป็นแน่เหตุใดจึงไม่ฟังพระราชาและมันหลบซ่อนในที่แบบนี้
เพราะเป็นเผ่ามนุษย์ก็เลยต้องเข้าข้างเผ่ามนุษย์ผมคิดว่ามันแปลกครับ ยิ่งกว่านั้นผมก็ไม่ใช่คนของโลกนี้ด้วยทำไมพวกคุณถึงต้องทำสงครามกันผมยังไม่รู้เหตุผลเลยด้วยซ้ำ
ไม่มีใครอธิบายให้ฟังเลยเหรอ
คุณสามีไม่ปรารถนาการสู้รบแล้วค่ะก็ไม่จำเป็นต้องเล่าให้ฟังนี่คะ
เข้าใจแล้วเหตุของสงครามงั้นเหรอ ทำไมจึงต้องสู้กันคงไม่มีผู้ใดล่วงรู้ความจริงได้หรอก สงครามระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่ามารดำเนินมาตั้งแต่จอมมารรุ่นแรกแล้วและดำเนินเรื่อยมาตลอด500 ปี
ตั้ง500 ปี
ใช่แล้ว จอมมารรุ่นแรกที่คิดจะปกครองโลกนี้คือผู้ที่มาเยือนจากต่างโลก
จากต่างโลกเหรอ
เผ่ามารที่ถูกกดขี่ข่มเหงโดยเผ่ามนุษย์ในเวลานั้นยอมจำนนต่อจอมมารรุ่นแรกผู้นั้น เผ่ามารที่ยอมรับการปกครองจากผู้มาเยือนและเผ่ามนุษย์ที่ปฏิเสธสิ่งนั้นจึงเริ่มต่อสู้กัน
ได้ฟังที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่าคะจะเล่าไปเพื่ออะไรกันคะเนี่ย
ยิ่งการต่อสู้ยืดเยื้อความแค้นก็ยิ่งพอกพูน สุดท้ายก็กลายเป็นยากที่จะหยุดยั้ง
ตัวคุณโกซาวเองคิดจะหยุดสงครามหรือเปล่าครับ
จอมมารเปลี่ยนถ่ายมาจนถึงรุ่นที่12ความคิดก็เปลี่ยนไปแล้วเราที่เป็นจอมมารรุ่นปัจจุบันไม่มีความคิดที่จะปกครองโลก แต่ว่า เราคือราชาแห่งเผ่ามาร มิอาจเมินเฉยเผ่ามนุษย์ที่แข็งแกร่งจนอาจเป็นภัยต่อเผ่ามารได้ ฟริโอเอ๋ย เราขอแนะนำให้มาเข้าร่วมกับพวกเราซะ
ประเมินผมไม่สูงเกินไปแล้วครับแถมผมก็ไม่คิดจะฝักใฝ่เผ่ามนุษย์หรือว่าเผ่ามารอยู่แล้วด้วยครับ
<laughs> ดื้อรั้นอะไรเช่นนี้คงใช้ความรั้นนั้นเลี่ยงคำเชิญของพระราชาสินะ <laughs>
ดีจังนะครับที่คุณโกซาวเป็นคนที่คุยรู้เรื่องนะ
ไม่ได้จะตัดใจหรอกนะ ไว้จะมาใหม่ หากไม่นับฟรีโอยังมีเผ่ามนุษย์คนอื่นที่รับแรงกดดันจากเราที่เป็นจอมมารและสีหน้ากลับไม่เปลี่ยนอยู่ด้วยสินะ <laughs> ช่างเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจ
เอ๊ะ
บริรัสซ่าไหวหรือเปล่า ทำไม ฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ จริงสิวันนั้นเราหลับไปเลยนี่นะ ทำให้คนอื่นต้องลำบากจนได้สิทุกคนเมื่อวานนี้ฉันขอโทษด้วยนะบาริรัสซ่า
อรุณสวัสดิ์
โอ้ บาริรอซ่าเองเหรอ มื้อเช้าเพิ่งเสร็จพอดีเลย อาหารของเฟนริสอร่อยมาก
ถ้าหากว่าทานเสร็จแล้วก็เชิญกลับไปได้เลยนะคะ คุณสามีน่ะไม่เปลี่ยนความคิดหรอกค่ะและเวลามาบ้านคนอื่นก็ต้องเลี่ยงเวลาอาหารด้วยนี่เป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะคะจะบอกให้
เอาหน้าเอาหน้าริส
เป็นอะไรไปมาตรงนี้สิ
ฉันแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยค่ะขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ รักนวลสงวนตัวสินะ บาริรัสซ่านี่เอง เราอยากลองพูดคุยกับเจ้าหน่อยนะ
ต้องไปฝึกดาบแล้ว
โอ้ บาริรัสซ่านี่เอง
ต้องไปซักผ้าที่แม่น้ำก่อนแล้ว ต้องไปเก็บฟืนแล้ว
โอ้เป็นคนที่ขยันเหลือเกิน
บ้านของเรานักผจญภัยคนนั้นมีเผ่ามารปรากฏตัวงั้นเลย
ครับ จากรายงานของหน่วยข่าวกรองชายน่าสงสัยที่มักแวะเวียนมาหานักผจญภัยฟรีโอนั้นได้เห็นว่าเขามักจะบินไปทางเขตของเผ่ามารอยู่บ่อยครั้งครับ
หรือที่มันเหมือนคำเชิญของข้าซึ่งเป็นราชาแห่งดินแดนนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะคิดจะเข้าร่วมกับทัพจอมมารหรือ เช่นนั้นต้องส่งทหาร
กรุณารอก่อนค่ะท่านพ่อ ยังไม่แน่ชัดเลยว่าเขาจะร่วมมือกับทัพจอมมารจริงหากว่าท่านรับสั่งให้ส่งทหารไปท่านฟรีโออาจจะไม่พอใจและหันหน้าไปร่วมมือกับทัพจอมมารก็ได้นะคะเราควรเจรจากันให้มากกว่านี้ค่ะ
เจรจางั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่เรียกตัวมาเท่านั้นแต่พวกเราต้องฟังความจากท่านฟรีโอด้วย พบกันครึ่งทางและทำความเข้าใจคือสิ่งสำ
คัญนะคะ
เจ้าน่ะหุบปากไปเลยองค์หญิงอันดับหนึ่ง ความคิดสวยหรูของเจ้าจะก่อตั้งประเทศได้อย่างไรเจียมเนื้อเจียมตัวซะหน่อยสิ
แต่ว่า
มัวแต่ทำอะไรหยุมหยิมไปได้
ท่านผู้กล้า
โอ้ยอมออกมาจากป้อมปราการทางใต้แล้วหรือ
ยกกองกำลังทหารให้ฉันสิถ้าขอร้องดีๆแล้วไม่ฟังก็มีแต่ต้องบังคับให้ฟัง
ท่านจอมมารออกไปไหนมาคะเมียว
ไปหาชายคนนั้นมา
ออกไปตามลำพังบ่อยๆมันอันตรายนะคะเมียว
อันตรายเหรอ เทียบกับพระราชาที่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่แล้วเขาคุยรู้เรื่องกว่ามากเลยล่ะ หากประนีประนอมได้ก็ควรจะทำไม่ใช่เหรอ
ถึงท่านจะกล่าวเช่นนั้นก็เถอะทุกคนกำลังรอคำสั่งจากท่านจอมมารอยู่นะคะเมียว
เรากำลังหาช่วงเวลาที่จะเคลื่อนทัพอยู่
ในตอนนี้เริ่มมีคนว่าร้ายที่ท่านโกไปหาชายคนนั้นแล้วเมียวสถานการณ์ตอนนี้ดูไม่ดีเอาซะเลยไปเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ชายคนนั้นมาเป็นพวกใช่แค่นั้นจริงหรือเมียว ท่านโก คุณสามีทำอะไรอยู่ล่ะคะ
ความจริงแล้วผมตั้งใจจะเข้าเมืองไปขายของที่ทำจากเกล็ดมังกรก็เลยลองทำดูนะ
ตายจริงออกมาดูดีมากเลยล่ะค่ะ
ถ้าจะขายก็ต้องผลิตและทดสอบสินค้าให้มากขึ้น ผมอยากค้าขายให้ได้เพื่อการดำรงชีพต่อจากนี้ด้วยนะ
คุณสามีจะดีจริงๆเหรอคะเนี่ย
หมายถึงอะไรเหรอ
ถ้าทำงานใต้คำสั่งของผู้กล้าตามที่ราชาสั่งก็น่าจะหาเงินได้มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้อีกนะคะ ทั้งที่พลังของคุณสามีนะออกจะทรงอำนาจมากแท้ๆ หรือว่าที่คุณสามีเลือกไม่สู้กับเผ่ามารจะเป็นเพราะว่าฉัน
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ
จริงเหรอคะคุณสามีเนี่ยเป็นคนใจดีก็เลยคิดว่าอาจจะเกรงใจฉันอยู่ก็ได้
จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนใจดีอย่างที่ลิสคิดหรอกนะก็แค่ เพราะผมรู้แล้วว่าตัวเองนั้นมีพลังมากมายแค่ไหน ถ้าทำได้ก็ไม่อยากเอาไปสู้กับใครนะ
นั่นแหละค่ะที่เรียกว่าใจดีล่ะ ฉันนับถือตรงส่วนนั้นของคุณสามีมากๆเลยนะคะ
ริส
ต้องเป็นโกซาวอีกแน่ๆเลยค่ะ
แต่เขตป้องกันไม่มีปฏิกิริยาเลยนะ
ท่านฟรีออกค่ะ
แกคือนักผจญภัยฟรีโอสินะ
ครับ
ฉันมองการกระทำของแกออกหมดแล้วล่ะ
คุณสามีคะให้ฉันไล่ออกไปดีไหมคะ
ไม่ละไม่เป็นไร
แกติดต่อกับทัพจอมมารอยู่สินะ ฉันจะให้ทางเลือกว่าจะมาอยู่ใต้บัญชาของฉันและปราบจอมมารหรือว่าแก จะตายในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดกับทัพจอมมาร <laughs> รู้ผลแล้วล่ะนี่จะเป็นหนึ่งในฉากไคลแม็กซ์ที่ดีที่สุด3อันดับแรกในชีวิตของฉัน เจอออร่าของฉันไปถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ ช่วยไม่ได้ล่ะนะ อีกไม่นานฉันจะได้เป็นวีรบุรุษตัวจริงและเป็นที่เล่าขานในโลกแห่งนี้ไงล่ะหลังได้ชายคนนี้มาเป็นลูกน้องและโค่นจอมมารได้น่ะนะ
ลำบากใจจังจะแบบไหนก็ไม่อยากเลือกเลยครับ
เอ๊ะ
ถึงจะรู้สึกผิดที่อุตส่าห์มากันตั้งหลายคนก็เถอะแต่ผมไม่คิดจะเข้าร่วมฝ่ายคุณหรือว่าทัพจอมมารแล้วนะครับผมไม่เลือกใครสักคนเลยครับ
เลือกที่จะตายในฐานะกบฏที่คิดทรยศประเทศสินะ
เปล่าครับก็อย่างที่บอก
นี่มันเผด็จการนะคะท่านผู้กล้าใช่ใช่ ช่วยฟังสิ่งที่เราพูดบ้างสิ
ท่านฟรีโอท่านฟรีโอไม่ใช่กบฏแล้วนะคะ
ได้ยินมาว่ามีคนให้ความร่วมมือกับชายคนนี้ด้วยคือพวกเธอเองสินะ <laughs> ฉันจะจับพวกเธอไปในฐานะกบฏก็ได้ แต่ฉันจะยอมปล่อยผ่านไปก็ได้แต่แลกกับจงเกลี้ยกล่อมชายคนนี้ซะ
เฮ้ย ช่วยไม่ได้ จะให้พวกคุณบาริลอสซ่าต้องมาลำบากเพราะผมไม่ได้เด็ดขาด
คิดจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอคะคุณสามี
จะทางไหนก็เลือกไม่ได้แถมไม่อยากสู้ที่นี่ด้วย งั้นย้ายไปที่อื่นกันดีกว่า ได้ใช่ไหมริส
ค่ะ ฉันจะไปด้วยนะคะคุณสามี
ท่านฟรีโอได้โปรดให้พวกเราไปด้วยเถอะค่ะ
แต่พวกเธอ
พวกเราได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กว่าเผ่ามารนะคือศัตรูที่ต้องกำจัดค่ะ แต่ว่า ช่วงที่อาศัยอยู่กับท่านฟรีโอและท่านบรีสพวกเราก็เริ่มสงสัยขึ้นมาค่ะ ว่าการต่อสู้กับพวกเขาคือสิ่งที่ถูกต้องจริงๆเหรอ แต่ที่แน่ชัดคือถ้าต้องรับฟังคำสั่งของคนที่ข่มขู่ประชาชนที่ไร้มนทินฉันคงไม่มีหน้าไปพบกับท่านพ่อผู้เป็นอัศวินอันทรงเกียรติได้หรอกค่ะอย่างที่บาริรัสซ่าพูดนั่นแหละ
ช่วยพาเราไปด้วยนะคะ ขอร้องละ
พูดบ้าอะไรกันคิดจะฝ่าวงล้อมนี่ไปไหนหรือไง
เข้าใจแล้ว
จะเจียมกะลาหัวซะบ้าง
เวทเคลื่อนย้าย
นี่อย่ามาล้อเล่นนะกระทั่งเวทมนต์ที่แม้แต่ฉันคนนี้ก็ใช้ไม่ได้แต่กลับใช้ได้แล้ววันเนี้ย
เฮ้ย
หายไปแล้ว
หายวับทั้งบ้านทั้งสวนเลย
บ้าบอสิ้นดีเวทเคลื่อนย้ายที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างขนาดนี้มัน ท่านผู้กล้า
อะไรแล้ว
ชายคนนั้นคือเผ่ามารที่ติดต่อกับนักผจญภัยฟรีโอครับ
ว่าไงนะจะจับมันเสีย
บ้านงั้นเหรอ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะพวกแกงั้นสินะ คงต้องสั่งสอนให้หลาบจำเสียบ้าง กองทัพทุกหน่วย จงบุกโจมตีดินแดนเวทมนต์คลายร้อนซะ จงสำแดงอำนาจแห่งเราเผ่ามารให้มันได้ประจักษ์
ทุกคนได้ยินเสียงของท่านจอมมารแล้วเมียวคำสั่งให้เคลื่อนทัพละเมียวต้องไปกันแล้วเมียว
นั่นมันไม่ตลกนะเฮ้ยถอนกำลังเร็วเข้า
รอเดี๋ยวสิครับความกล้าหาญอยู่ไหน
ยอดไปเลย ทั้งบ้านทั้งสวนยังอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะที่นี่คือ
ละแวกเมืองโฮทาวน์ทางตะวันตกของเมืองหลวงน่ะ ก่อนหน้านี้ผมเคยมาขายวัตถุดิบจากมังกรน่ะ
เอ๊ะ แต่ว่าไกลจากเมืองหลวงพอสมควรเลยนะ
อย่าว่าแต่ผู้กล้าเลยแบบนี้จอมมารเองก็น่าจะหาไม่เจอนะคะ
รอดตัวไปดีแล้วล่ะ ท่าทางจะเป็นที่ถูกใจน่าดู
ขอโทษนะริสที่ทำให้ต้องเจอเรื่องลำบาก
ไม่ใช่ความผิดของคุณสามีหรอกค่ะแล้วก็ขอเพียงแค่ได้อยู่เคียงข้างคุณสามีเท่านั้นเฟรนดิสผู้นี้ก็พร้อมจะติดตามไปทุกที่เลยค่ะ
ขอบใจนะ
เป็นธรรมดาของภรรยานี่ค่ะ เอาล่ะทานมื้อเย็นกันดีกว่าวันนี้ฉันจะทำอาหารเยอะๆฉลองที่ย้ายบ้านใหม่ค่ะว้าวตื่นเต้นจังเลยค่ะฉันก็จะช่วยด้วยค่ะ
หิวแล้วอ่ะ
ฉันด้วยล่ะค่ะ